ณ เมืองใต้บาดาล อันเป็นเขตปกครองของพญานาคราช พระองค์ทรงมีพระธิดาสิริโฉมงดงามองค์หนึ่ง นามว่าสมุทรมาลา ซึ่งเป็นที่รักดั่งดวงตาดวงใจ เมื่อถึงคราวจะได้เลือกคู่ครอง ธิดาพญานาคเกิดนึกอยากจะขึ้นไปเที่ยวเล่นบนเมืองมนุษย์ พญานาคราชและพระมเหสีทรงทัดทาน ด้วยเกรงว่าหากขึ้นไปแล้วพบพระยาครุฑศัตรูเก่า อาจโดนจับตัวไปได้ แต่นางสมุทรมาลาไม่ยอมฟัง พระยานาคจึงสั่งห้าม พร้อมกับให้เหล่าพี่เลี้ยงคอยจับตาดูพระธิดาเอาไว้ แต่สุดท้าย นางสมุทรมาลาก็แอบหนีขึ้นไปโลกพิภพจนได้ ธิดาพญานาคราชแปลงร่างเป็นหญิงสาวชาวโลกมนุษย์ ออกเดินเที่ยวเล่นไปตามป่าเขาลำเนาไพร ระหว่างที่นางกำลังเพลิดเพลิน รุกขเทวดาได้เห็นความงามของนางก็เกิดมีใจเสน่หา เขาจำแลงกายเป็นมานพหนุ่มรูปงาม มาเกี้ยวพาราสี จนได้นางสมุทรมาลาเป็นชายา ครั้นพระอินทร์ทราบเรื่อง แล้วเห็นรุกขเทวดา เอาแต่มัวเมาในความรัก ไม่ทำหน้าที่พิทักษ์ป่า จึงเรียกตัวไปสอบสวนและลงโทษ ให้ไปอยู่นอกฟ้าป่าหิมพานต์ ทางฝ่ายธิดาพญานาค เมื่ออยู่คนเดียวตามลำพังก็เกิดความหวั่นกลัว นางเฝ้ารอสามีอยู่หลายวัน กระทั่งแน่ใจแล้วว่ารุกขเทวดาคงไม่กลับมาหาตนแน่ นางจึงคิดกลับไปเมืองบาดาล แต่ด้วยบัดนี้นางกำลังตั้งครรภ์ด้วยความกลัวพระบิดาจะลงโทษ นางจึงตัดสินใจสำรอกลูกในท้องออกมาเป็นไข่ แล้วพ่นพิษนาคคุ้มครองเอาไว้ ก่อนจะใช้ผ้าสบายห่อไข่ แล้วนำไปซ่อนในพงหญ้าริมหนองน้ำ พร้อมกับถอดแหวนวิเศษประจำกายยัดไว้ในห่อผ้าด้วย หลังจากธิดาพญานาคกลับไปเมืองบาดาล ไม่นานนัก ก็มีคางคกตัวใหญ่ ที่กำลังหิวโหย ผ่านมาเห็นไข่ธิดาพญานาค มันรีบพุ่งเข้าไป กลืนกินไข่ทั้งใบลงท้อง และด้วยพิษที่เคลือบอยู่บนเปลือกไข่ ทำให้คางคกถึงแก่ความตาย ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ไข่ครบกำหนดคลอด เปลือกไข่แตกออก พร้อมๆกับเด็กหญิงน่ารักลืมตาขึ้น ทันทีที่เห็นซากคางคก เด็กน้อยก็เข้าใจว่าคางคกนั้นคือแม่ของตน ดังนั้นเด็กหญิงตัวน้อยจึงอาศัยอยู่ในซากคางคกนั้นเรื่อยมา กระทั่งวันหนึ่ง ตาโถถาดและยายกาวัน สองสามีภรรยาที่อาศัยอยู่ในกระท่อมชายป่า พากันออกมาใส่สุ่มหาปลาที่หนองน้ำแห่งนั้น ไม่รู้ด้วยเหตุอันใด ตลอดทั้งวัน พวกเขาไม่สามารถจับปลาที่หนองน้ำนั้นได้เลยสักตัว ยกเว้นแต่ซากคางคกที่เขาล้วงจับขึ้นมาได้จากสุ่ม ตาโถถาดทั้งโมโหและหงุดหงิด เขาโยนซากคางคกทิ้ง เด็กหญิงที่อาศัยอยู่ข้างใน จึงตะโกนขอร้องให้สองตายายนำตนไปเลี้ยงเอาไว้ สองตายายรู้สึกตกใจ แต่ความสงสารและเห็นใจซากคางคกที่พูดภาษาคนได้มีมากกว่า พวกเขาจึงนำซากคางคกพูดได้กลับบ้านไปด้วย ด้วยความยากจนขัดสนและไม่มีลูกหลาน สองตายายต่างใช้ชีวิตอย่างอดมื้อกินมื้อ และวันนี้ก็เช่นกัน ทั้งคู่ชวนกันไปเก็บผักข้างรั้ว หมายจะนำมาต้มแกงกิน เด็กหญิงลูกสาวธิดาพญานาค จึงแอบออกมาจากซากคางคก เธอใช้แหวนวิเศษที่แม่ทิ้งเอาไว้ เนรมิตข้าวปลาอาหารดีๆขึ้นมามากมาย และรีบกลับเข้าไปในซากคางคก ก่อนที่สองตายายจะกลับ สองตายายเมื่อได้เห็นก็นึกแปลกใจว่าใครนำอาหารมาให้ วันรุ่งขึ้น พวกเขาจึงแกล้งทำทีออกไปหาผักหาปลาตามปกติ แล้วแอบย่องกลับมาดู จึงได้รู้ความจริง สองตายายช่วยกันอ้อนวอนให้เด็กน้อยอยู่ใช้ชีวิตข้างนอก เพื่อเป็นลูกหลานของพวกเขา แต่เด็กน้อยกลับยังคงอาลัยและรู้สึกเศร้า หากจะทิ้งซากคางคกที่ตนคิดว่าเป็นแม่ นางจึงรับปากว่ายอมเป็นหลาน แต่อย่างไรก็ตาม ก็ขอกลับไปอาศัยอยู่ในซากคางคกอย่างเดิม ซึ่งสองตายายเองก็เข้าใจและยินยอมตามที่เด็กน้อยต้องการ 15 ปีผ่านไป เด็กหญิงลูกธิดาพญานาคเติบใหญ่เป็นสาวสะพรั่ง รูปร่างหน้าตางดงาม ผิวขาวราวแสงอาทิตย์ยามอุทัย สองตายายจึงได้ตั้งชื่อให้นางว่า อุทัยเทวี วันหนึ่ง นางอุทัยนึกอยากไปทำบุญ นางจึงเนรมิตธูปเทียนดอกไม้ แล้วให้ตายายพาไปที่วัด ซึ่งในวันนั้นที่วัดจัดงานบุญ ผู้คนมากมายจึงได้พบเห็นนางอุทัย ความงามของนางเป็นที่ถูกตาต้องใจของหนุ่มๆที่มาที่งานเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าชายสมุทรราชกุมาร โอรสท้าวการบและนางกาวิน ซึ่งเป็นเจ้าผู้ครองเมือง ได้มาเที่ยวในงานนี้เช่นกัน ทันทีที่ได้เห็น พระองค์ก็เกิดมีใจปฏิพัทธ์รักใคร่เสน่หา พระองค์รับสั่งให้ข้าราชบริพารไปสืบเรื่องราวของหญิงที่เพิ่งได้พบมาให้ นางอุทัยเห็นมีคนคอยตามกระทั่งมาถึงบ้าน นางจึงรีบหลบเข้าไปซ่อนตัวในซากคางคก เมื่อทหารคนสนิทของเจ้าชายสอบถามตายาย แต่สองตายายไม่ยอมบอกความจริง เขาจึงบอกว่าเจ้าชายต้องการหลานสาวของพวกเขา พร้อมข่มขู่ให้รีบยกนางถวายให้เป็นชายา สองตายายรู้สึกเคืองโกรธที่ทหารเจ้าชายมาวางอำนาจ พวกเขาจึงปรามาสออกไปว่า หากเจ้าชายสามารถสร้างสะพานเงินสะพานทองจากวังมาสู่ขอหลานสาวของตนจนถึงที่บ้าน พวกตนจึงจะยอมยกหลานสาวให้ ทันทีที่ท้าวการบทราบเรื่องก็ทรงพิโรธ รับสั่งให้ทหารไปจับตัวตายายมาลงโทษฐานลบหลู่เกียรติยศ แต่พระนางกาวินทูลคัดค้าน ด้วยเหตุไปขอลูกหลานชาวบ้านแล้วเขาไม่ยกให้ เลยพานหาเรื่องประหาร เป็นสิ่งไม่ถูกต้อง และเกรงว่าจะเป็นที่ครหาเอาได้ พระเจ้าการบจึงย้อนเกล็ด ด้วยการรับสั่งให้สองตายาย สร้างตำหนักเงินตำหนักทอง รอรับเสด็จเจ้าชายเอาไว้ หากเสร็จไม่ทันภายใน7 วันจะต้องรับโทษ นางอุทัยครั้นเมื่อเห็นสองตายายเดือดร้อนเพราะตน ในเวลากลางดึก เมื่อนางเห็นว่าปลอดคน นางจึงออกจากซากคางคก แล้วใช้แหวนวิเศษที่อยู่กับตน เนรมิตปราสาทเงินปราสาททอง จนเสร็จในชั่วพริบตา ทางฝ่ายเจ้าชายสมุทรราชกุมาร ก็ไปตั้งจิตอธิษฐาน อ้อนวอนขอต่อพระอินทร์ พระอินทร์เห็นว่าเจ้าชายและนางอุทัยเป็นเนื้อคู่ที่สร้างบุญร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน จึงช่วยเนรมิตสะพานเงินสะพานทองให้ พระเจ้าการบได้เห็นความอัศจรรย์ และเห็นว่าทั้งสองต่างเป็นผู้มีบุญญาธิการเสมอกัน จึงจัดพิธีอภิเษกสมรสให้นางอุทัยเป็นราชเทวีของเจ้าชายสมุทรราชกุมารอย่างสมพระเกียรติ ขณะที่เมืองอุโลมนคร ท้าวกัญจราชและพระนางสันตา ซึ่งมีสัญญามั่นหมายระหว่างบุตรสาวและบุตรชายของท้าวการบ เมื่อเจ้าหญิงฉันทนาซึ่งเป็นพระธิดาถึงวัยครองเรือน พระองค์จึงได้ส่งราชสารมาทวงถามถึงสัญญาเรื่องงานอภิเษกที่ให้ไว้เมื่อ15 ปีก่อน ท้าวการบรู้ว่าเป็นความผิดของตนที่หลงลืมคำมั่นที่ให้ไว้กับท้าวกัญจราช แต่ด้วยเกรงว่าหากผิดสัญญาอาจเกิดศึกสงครามขึ้น เขาจึงขอให้เจ้าชายสมุทรราชกุมารไปอภิเษกกับเจ้าหญิงฉันทนาคู่มั่นเดิม ด้วยความที่เมืองของท้าวการบมีขนาดเล็ก แถมยังด้อยกว่าเมืองจุลมนครในทุกด้าน เจ้าชายสมุทรราชกุมารเกรงอาณาประชาราษฎร์จะเดือดร้อน จึงรีบนำความไปปรึกษาพระชายา นางอุทัยเทวีเชื่อในน้ำพระทัยของเจ้าชาย รวมทั้งเห็นแก่บ้านเมือง นางเลยอนุญาตให้สวามีไปอภิเษกตามข้อผูกมัด และนั่นยิ่งทำให้เจ้าชายสมุทรราชกุมารรักพระชายามากยิ่งขึ้น เขาจึงสั่งให้ช่างปั้น ปั้นรูปเหมือนของตน ไว้ให้นางอุทัยเทวีเป็นที่ระลึก และนำรูปเหมือนของนางอุทัยเทวีไปยังเมืองจุลมนคร พร้อมให้คำมั่นว่าอีกไม่นานพระองค์จะกลับมาหานางแน่นอน ด้วยความรักที่มั่นคงต่อนางอุทัยเทวี หลังจากงานอภิเษก เจ้าชายสมุทรราชกุมารจึงไม่ได้สนใจใยดีเจ้าหญิงฉันทนา เจ้าหญิงเกิดความน้อยใจ เมื่อทราบความจริงจากนางข้าหลวงคนสนิท นางจึงรู้สึกริษยา สั่งให้นำรูปปั้นนางอุทัยเทวีไปทิ้งน้ำ แต่แทนที่เจ้าชายสมุทรราชกุมารจะลืมเลือนนางอันเป็นที่รัก เขากลับยิ่งเฝ้าเพ้อคร่ำครวญถึงแต่นางอุทัยเทวีตลอดเวลา มิหนำซ้ำยังโกรธเคืองเจ้าหญิง และยิ่งหมางเมินกว่าแต่ก่อน จากแรงริษยาที่เป็นทุนเดิม บวกกับคำยุแยงของนางข้าหลวงคนสนิท เจ้าหญิงฉันทนาจึงว่าจ้างสองตายายผู้วิเศษ ไปลวงจับนางอุทัยเทวีมาให้ สองตายายขี่เรือพยนต์เหาะมาหานางอุทัยถึงเมืองการบ แล้วลวงว่าเจ้าชายสมุทรราชกุมารใช้ให้พวกตนมารับนางไปอยู่ด้วยกัน นางอุทัยเทวีหลงเชื่อ นั่งเรือพยนต์ไปกับสองตายาย จึงตกอยู่ในเงื้อมมือของเจ้าหญิงฉันทนา ด้วยความแค้น เจ้าหญิงสั่งให้เฆี่ยนนางอุทัยเทวีจนสิ้นใจ แล้วให้สองตายายเจ้าเล่ห์กำจัดศพ โดยการนำไปทิ้งลงแม่น้ำ นางอุทัยเทวีมีเชื้อสายนาคราช พอร่างถูกน้ำก็กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมา ประจวบเหมาะกับแม่ค้าขายขนมพายเรือผ่านมา จึงช่วยนางเอาไว้ และพาไปอาศัยอยู่ที่บ้านของตนซึ่งตั้งอยู่ริมน้ำ นางอุทัยเทวีผูกใจเจ็บคิดล้างแค้น นางจึงเรียกแหวนวิเศษที่ถูกสองตายายเจ้าเล่ห์ขโมยไปกลับคืน แล้วขันอาสาพายเรือเร่ขายขนมแทนแม่ค้า โดยแปลงร่างเป็นหญิงชราที่มีเส้นผมยาวสลวยและดกดำ ฝ่ายเจ้าหญิงฉันทนานั้น เหมือนผลกรรมตามสนอง ภาพของนางอุทัยเทวีที่ตายด้วยมือของนางตามหลอกหลอนทุกเช้าค่ำ นางหวาดกลัวและกลัดกลุ้มจนผมของนางขาวโพลนทั้งศีรษะ นางข้าหลวงเห็นหญิงชราที่มีผมดำขลับ พายเรือขายขนมแถวท่าน้ำพระราชวัง จึงนำนางเข้าวังเพื่อมารักษาให้เจ้าหญิง หญิงชราบอกเจ้าหญิงว่านางมีเคล็ดลับ แต่ต้องปิดเป็นความลับห้ามบอกใครเด็ดขาด เมื่อนางฉันทนารับปาก หญิงชราจึงยอมบอกว่าต้องโกนผมสีขาวออกให้หมด แล้วเอาปลาร้ามาพอก หลังจากนั้นก็ใช้หม้อดินครอบเอาไว้7 วันจึงจะเห็นผล เจ้าหญิงฉันทนาหลงเชื่อ ยอมให้หญิงชราโกนผมให้ แต่ในระหว่างที่ใช้มีดโกนผม หญิงชราก็จงใจสร้างรอยแผลบนศีรษะของนางฉันทนาเอาไว้ แล้วเมื่อพอกปลาร้าเข้าไป เชื้อโรคก็เข้าสู่ร่างกายของนางฉันทนาทันที นางฉันทนาทนทุกข์ทรมาน เพราะบาดแผลที่ติดเชื้ออยู่หลายวัน กว่าท้าวกัญจราชจะทราบเรื่อง แล้วตามหมอมารักษาก็ไม่ทันเสียแล้ว นางฉันทนาถึงแก่ความตาย ท้าวกัญจราชทรงพิโรธเป็นอย่างมาก เขาสั่งให้ทหาร ออกควานหาตัวแม่ค้าเฒ่าผมดำมาลงโทษ แต่หาจนทั่วเมืองก็หาไม่พบ ท้าวกัญจราชจึงทำได้เพียงแค่จัดการเผาศพพระธิดาตามประเพณี หลังงานพิธีศพเจ้าหญิงฉันทนา เจ้าชายสุทธราชกุมารก็ออกบวช อุทิศส่วนกุศลให้เจ้าหญิง ก่อนจะสึกแล้วขอลากลับบ้านเมืองของตน เมื่อเจ้าชายสมุทรราชกุมารกลับมาถึง แล้วเห็นนางอุทัยเทวียังคงเฝ้ารอตนอยู่ เขาจึงสัญญากับนางอุทัยเทวีว่า ต่อจากนี้เขาจะอยู่เคียงคู่และครองรักอยู่กับนางอุทัยเทวีตลอดไป